ดูป๊าป๊านะ ดูแบบนี้ป๊าป๊านะ
สวัสดีค่ะ
ป๊าป๊านะดูหนูนะทำที่มันออกมา
ป้าปานาดูหนูทำกินมันออกมาจากฟันหลอนั่นแหละ
ดู
วันนี้กินข้าวกับอะไรที่ดอกิจคะ เอาไหว้พระเมื่อคืนมามาสอนไหว้พระทำยังไงไหว้พระ
กินมักกะลักกะสเมยแล้วก็นม
อืม
แล้วก็ สี
อืม
แล้วก็กินอีก
กินอะไรอีกอะ
พาสต้าแล้วก็อันนี้ที่เผ็ด ที่กดเผ็ด
ที่กดเผ็ดดิบเหรอ
อ๋อที่ ซอส
ซอส อ๋อ
แล้วก็
มันเผ็ดด้วยเหรอคะ
แล้วก็
แล้วที่สวีเดนเขามีกอเอ้ยกอ
แล้วก็เนย
อ๋อแล้วก็เนย ที่ภาษาสวีเดนเขามีกอเอ้ยกอไก่ไหม
บ้า
ที่สวีเดนเนี่ยที่ดอกิจหนูเขาได้เรียนภาษากอเอ้ยกอไก่กอไข่ในเล้าไหม
อืม
อ่ะเขาพูดว่าอย่าง
ที่มันอ้วกแกรูมรูม
อืม
ที่ไทยแลนด์แล้วก็มาลุกกูแล้วก็ที่เล็กคือแล้วก็เราทำแบบนี้แบบนี้
แล้วก็เมื่อคืนมาม่าสอนให้ไหว้พระทำยังไงไหว้พระยังไงนะโมตัสสะทำยังไง อ่ะ
ดูมามา
อืม
ไม่ดูนะไม่ให้ดูนะไม่ดูนะ
อืม
ดูนะไม่ทำอ่ะ
อืม
ดูมามา
นั่นแหละไหว้พระสวัสดีค่ะ
ดูมามา
ไม่ใช่มาม่าบอกให้หนู
ดูมามา
มาม่าบอกให้หนูนะโมตัสสะหนูไหว้ยังไงคะสวดมนต์เมื่อคืน หนูสวดมนต์เมื่อคืนหนูทำยังไงมาม่าบอกอะ
มามาติน
ก่อนนอน ก่อนนอนหนูบอก
I love this I love this
อ่ะนับสิ Can you count how many?
หนึ่ง
อืม
สอง
อืม
สี่
สาม
สี่
เอาใหม่นับใหม่หนึ่งใหม่
สอง
อืม
สาม สี่
อืม
ห้ามาใส่
อืม
ห้า
อืม
หก
อืม
เจ็ด
อืม
แปด
อืม
เก้า
อืม
มาใส่ เก้า เก้า
อืม
แล้วก็10
อืม10มี10ชิ้นเหรอคะ11ได้ไหม ได้11ได้ไหม
แล้วก็11
12
12
13
12
อืม
13
อืม14
14
15
15
16
ป้าป้าทำอะไร16
ป้าป้านานาทำอะไร <laughs> น้องหนูนาไม่ได้ตะคอกนะเขาพูดตามภาษาเด็กหน่อยนะจ๊ะ
10 ป้า
ป้านาทำอะไรหยอกหยอกอย่างนี้15 16 17
17
18
18
19
19
20
20
โอเค เอาเงยหน้าขึ้นสิทำจุ๊บจุ๊บจับจับ
อะไรหนูแด่
เนี่ยไม่เอาลิงหลอกเจ้านะจุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บ
แด่แด่แด่
สวัสดีค่ะเนี่ยสวัสดีค่ะ โอ้ย เด็กหน่อยขี้ดื้อขอประทานโทษนะคะ
หนูทำอะไรบี้ หนูไม่ทำอะไรเหรอ โอเค มาทำอะไร
หนูเลิกดอกกิจแล้วใช่ไหมเมื่อกี้อารมณ์เสียให้มาม่าใช่ไหม หงุดหงิดใช่ไหม โอเค bye bye กับ bye bye นะก่อน
นุบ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 
หนูเลิกดอกกิจแล้วค่ะ
นุบ
หนูเลิกพูดสิคะหนูเลิกดอกกิจแล้วค่ะ
นุบ นุบนุบ
เอาพูดก่อนหนูเลิกดอกกิจแล้วค่ะ
นุบ นุบ
เร็วแม่นางหมาน้อย
นุบ
bye bye ค่ะ
นุบ